ครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้วันที่ 13 เมษายน 2567 ครับ เดี๋ยวเราไปดูนะฮะ ความเสียหายที่เกิดจากพายุฤดูร้อน พัดถล่มจังหวัดลำปางเมื่อคืน นะครับ ภายในเมืองเนี่ยเสาไฟฟ้าล้ม ระเนระนาดหลาย เสาเลยนะฮะได้รับความเสียหาย มากมายเหลือเกิน นี่นะฮะเราจะเห็นว่า ทางเจ้าหน้าที่เขากำลังมาดำเนินการ นะครับ ในการที่จะ ดูแลแก้ไขปัญหาเนี่ยฮะ ในทางเจ้าหน้าที่ไฟฟ้า ตรงนี้ท่านจะเห็นนะครับพี่น้องครับ นี่ครับเนี่ยเสาไฟฟ้าหักนะ เสาไฟฟ้าหักแล้วก็ ต้นไม้นะครับ เสาไฟฟ้าหักหลายต้นเลยครับพี่น้องครับดูนะฮะ โอ้โหแสดงว่าพายุเมื่อคืนแรงมากๆนะครับเราจะเห็นนะครับว่า นี่คือผลงาน นะพายุฤดูร้อนถล่มเมื่อคืน นะครับ เสาไฟฟ้าหัก หลายสิบต้นนะครับ ตรงนี้ลงเป็นแถบเลยครับตรงหน้าไทยวัสดุเนี่ย นะครับ เสาไฟฟ้าลงเป็นแถบเลย ตอนนี้ ทางเจ้าหน้าที่ก็กำลังเร่งดำเนินการ นะดูแลแก้ไข ครับพี่น้องครับ นี่คือผลจากพายุฤดูร้อน พัดถล่มจังหวัดลำปางเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเพราะว่าเมื่อวานเราไปอำเภองาวเนาะ เราก็ไปเจอฝนอย่างแรงเลย ขากลับมา เราคิดว่าจังหวัดลำปางไม่มีฝนนะที่ไหนได้ พายุถล่มหนักนะฮะ นะครับ ได้รับความเสียหายกันเยอะมากนะครับ ดู บรรดาไอ้กับสังกะสีมุงหลังคาหรือเมทัลชีตนะครับ ปลิวตัดเสาไฟฟ้าสายไฟฟ้า ทำให้เสาไฟฟ้าล้มนะครับ นี่คือผลพวงจากพายุฤดูร้อน ที่พัดกระหน่ำเมื่อคืนนี้นะครับ ครับทั้งหมดนั้นคือ ผลพวงมาจากพายุฤดูร้อน พัดกระหน่ำถล่มลำปางนี่เป็นเพียงบางจุดนะ ส่วนในพื้นที่ ในหลายหมู่บ้านหลายพื้นที่ก็ได้รับความเสียหาย เช่นเดียวกันนะแต่เรายังไม่ได้รับรายงาน และวันนี้ผมต่อนินจา พามาดูในเขตเมืองนะฮะ ที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักนะครับ ช่วงถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ ครับนี่คือ ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากพายุฤดูร้อนครับ